สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ชูวิทย์โผล่งานรวมไทยสร้างชาติจี้ถามบิ๊กตู่ ตอบคำถามแก้ทุจริต หลานชายเอี่ยวทุนจีนหรือไม่ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ระหว่างที่พรรครวมไทยสร้างชาติ จัดกิจกรรมรวมไทยสร้างชาติ เปิดตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ปรากฏว่านายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เดินทางมาทำกิจกรรมจุดเทียนแถลงข่าว บริเวณด้านหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อทวงถามนายกรัฐมนตรีถึงการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันตามที่ประกาศไว้เมื่อมาเป็นรัฐมนตรี โดยเฉพาะการตรวจสอบเรื่องทุจริตโยงกลุ่มทุนจีนสีเทาและมีเครือญาติของนายกเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจรถเช่าด้วยหรือไม่ นายชูวิทย์แถลงเรียกร้องให้นายกตอบคำถามเหล่านี้ให้ชัดเจนว่าหลานชายนายกเกี่ยวข้องหรือไม่ ก่อนจะแสดงวิสัยทัศน์ในการสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคการเมือง เพราะนับตั้งแต่บริหารมา แปด ปียังไม่สามารถตอบคำถามและทำให้เห็นได้ชัดเจน ดังนั้นในช่วงเวลาที่เหลือ สาม เดือนนี้ หากนายกแก้ปัญหาได้ ตนก็จะเลือกเข้ามาทำหน้าที่อีกครั้ง วันนี้ผมมาด้วยใจบริสุทธิ์ไม่มีแอบแฝง มาเพื่อให้นายกตอบคำถามเรื่องทุจริตและคนใกล้ชิดนายกเกี่ยวข้องหรือไม่ แต่ท่านไม่ตอบและประชาชนสงสัย ส่วนใครจะเชียร์นายกก็ดีใจด้วยวันนี้ นายกมาเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ และจะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ควรทำให้ชัดเจน และผมรอฟังคำตอบของนายก เพราะพูดเรื่องนี้มาสองเดือน ยังไม่เห็นทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านออกมาพูดเรื่องของทุนจีนสีเทา จึงต้องการให้นายกเอานโยบายแก้ทุจริตคอร์รัปชันที่ยังแก้ปัญหาไม่ทัน ในขณะนี้ทำไม่ได้จริงตอนนี้ ไปเป็นนโยบายในสมัยหน้าด้วย นายชูวิทย์กล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ประยุทธ์ว่าไง ชูวิทย์เตรียมไปถามถึงที่ หลานนายกเกี่ยวข้องธุรกิจตู้ห่าวหรือไม่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เดินทางเข้าให้ข้อมูลพร้อมนำกล่องเอกสารที่มีข้อมูลในคดีตู้ห่าว มามอบให้กับพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถ คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง นายชูวิทย์กล่าวว่า การตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มีจเรตำรวจ ซึ่งเป็นตำรวจด้วยกันนั้น คงไม่ได้รับความเป็นธรรม ดังนั้นเห็นว่าควรให้ตัวเองเป็นประธานคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง เพราะมีความเป็นกลางมากกว่า การมาให้ข้อมูลในวันนี้ส่วนตัวมองว่าไม่ได้ประโยชน์และเป็นการแสดงลิเกเท่านั้น ตนยืนยันว่ามีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อทำลายพยานหลักฐานกล้องวงจรปิด การทำงานสืบสวนสอบสวนคดีล่าช้าของผบชน รวมไปถึงการแจ้งความดำเนินคดีฐานฟอกเงินกับนายตู้ห่าว นอกจากนี้อยากให้ผู้บังคับบัญชาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วยชี้แจงว่านายตำรวจยศ พันตำรวจโทที่ชื่อคมไพรและบุคคลที่มีชื่อรองหมา เป็นลูกน้องของใครและมีนายตำรวจคนใดดูแลอยู่ตั้งแต่เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยตนยืนยันว่าไม่มีนายตำรวจคอยให้ข้อมูลแม้ว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะมีการสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงนายตำรวจคนหนึ่งก็ตามนายชูวิทย์กล่าวว่าช่วงเย็นวันนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตนจะไปสอบถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่มีกำหนดการไปเปิดตัวเข้าร่วมพรรครวมไทยสร้างชาติว่าหลานของพลเอกประยุทธ์มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้อย่างไรเนื่องจากพบว่าหลานพลเอกประยุทธ์มีรายชื่อเป็นกรรมการบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการใช้รถเช่ายานยนต์และตั้งคำถามเพื่อให้นายกรัฐมนตรีตอบว่า เครือญาติของนายกรัฐมนตรีมีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายธุรกิจของนายตู้ห่าวหรือไม่ ความคืบหน้าล่าสุดจับตา หก กุมภาพันธ์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยมั่นใจหากมีสสลาออกอีกเป็นสัญญาณยุบสภา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเตรียมเปิดตัวเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติในวันที่ เก้า มกราคมจะเป็นการกระตุ้นให้พรรคเพื่อไทยเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เร็วๆนี้ด้วยหรือไม่ว่าไม่น่าจะมีผลพลเอกประยุทธ์ก็เปิดไปเราก็กำหนดจังหวะเวลาที่เหมาะสมไว้อยู่แล้ว แต่หากมีกรณีการยุบสภาเมื่อประกาศยุบสภาเราก็ประกาศเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เพราะเข้าสู่กระบวนการรณรงค์หาเสียงแล้วและมั่นใจว่าจะยุบสภาแต่จะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นต้องดูวันที่ หก กุมภาพันธ์เพราะ เป็นวันสุดท้ายที่สสจะย้ายไปสังกัดสมาชิกพรรคใหม่ทัน เก้าสิบ วัน ก่อนวันที่ เจ็ด พฤษภาคมถ้ามีสัญญาณของสสที่ประกาศตัวว่า จะไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์เขาลาออกและไปอยู่พรรคใหม่มีผลให้สมาชิกภาพเขาหมดไป สัญญาณนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนว่าอาจจะไม่ยุบสภาเพราะเขาเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าวันที่ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์สสพวกนั้นยังอยู่และมีข่าวว่าจะให้อยู่ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เพื่อทำหน้าที่ในสภานี่คือสัญญาณยุบสภา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาสามารถสังกัดพรรคใหม่ ทันภายใน สามสิบ วัน เมื่อถามว่าจะมีบิ๊กเนมมาพรรคเพื่อไทยอีกหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าการเปิดตัวผู้สมัครเรายังไม่จบยังมีเวลาอยู่ ความคืบหน้าล่าสุด ซุปเปอร์โพลเปิดผลสำรวจเลือกตั้งวันนี้พรรคใดชนะเพื่อไทยยืนหนึ่งภูมิใจไทยเบียดจี้ติด แปด มกราคม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นพดล กรรณิกา ผู้อำนวยการสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเสนอผลสำรวจเรื่องถ้าเลือกตั้งวันนี้พรรคใดชนะ กรณีศึกษาประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศดำเนินโครงการทั้งการวิจัยเชิงปริมาณและการวิจัยเชิงคุณภาพ ผ่านกระบวนการวิจัยเชิงทดลองเพื่อลดความคลาดเคลื่อนแก้ปัญหาแหล่งความคลาดเคลื่อน จากผู้ถามผู้ตอบและเครื่องวัดจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ตัวอย่าง ระหว่างวันที่ สอง มกราคมถึง เจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยมีค่าความคลาดเคลื่อนจากการกำหนดขนาดตัวอย่างบวกลบร้อยละห้าในช่วงความเชื่อมั่นร้อยละเก้าสิบห้า ที่น่าสนใจคือเมื่อถามว่าถ้าวันนี้เลือกตั้งจะเลือกพรรคใด พบว่าพรรคการเมืองอันดับแรกได้แก่พรรคเพื่อไทยร้อยละ ยี่สิบสามจุดสี่ แต่พรรคที่จี้ติดมาเป็นอันดับสองแทบไม่แตกต่างกันก็คือพรรคภูมิใจไทยร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ในขณะที่อันดับสามได้แก่พรรคประชาธิปัตย์ร้อยละ เก้าจุดเก้า ตามมาด้วยพรรคพลังประชารัฐร้อยละ แปดจุดศูนย์ พรรคก้าวไกลร้อยละ ห้าจุดแปด พรรครวมไทยสร้างชาติร้อยละ สี่จุดแปด ชาติไทยพัฒนาร้อยละ สี่จุดสาม ไทยสร้างไทยร้อยละ สามจุดเก้า ชาติพัฒนากล้าร้อยละ สามจุดเก้า สร้างอนาคตไทยร้อยละ สามจุดห้า และอื่นๆ อาทิเช่น เสรีรวมไทย ไทยภักดี ไม่เลือกใครเลย เป็นต้น ร้อยละ สิบจุดหก ที่น่าพิจารณาคือแนวโน้มความนิยมของประชาชนต่อพรรคการเมือง ถ้าวันนี้เป็นวันเลือกตั้งพบว่าในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อปีที่แล้ว พรรคเพื่อไทยได้ร้อยละ ยี่สิบหกจุดเก้า ลดลงมาอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสามจุดสี่ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในขณะที่พรรคภูมิใจไทย เพิ่มขึ้นจากร้อยละ สิบสี่จุดสอง ในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว มาอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ในเดือนมกราคมปีนี้ นอกจากนี้พรรคประชาธิปัตย์เพิ่มขึ้นจากร้อยละ หกจุดแปด ในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว มาอยู่ที่ร้อยละ เก้าจุดเก้า ในเดือนมกราคมปีนี้ อย่างไรก็ตามพรรคพลังประชารัฐลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ทางสถิติจากร้อยละ ยี่สิบสองจุดสาม ซึ่งเคยเป็นพรรคอันดับสอง ลงมาอยู่ที่ร้อยละ แปดจุดศูนย์ ในอันดับที่สี่ของการสำรวจในครั้งนี้และพรรคก้าวไกลลดลงเช่นกันจากร้อยละ หกจุดเก้า ลงมาอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดแปด ที่น่าจับตามองก็คือ กลุ่มพรรคสวิงโหวตที่เป็นพรรคเล็กและพรรคเกิดใหม่เช่นพรรครวมไทยสร้างชาติเพิ่มขึ้นจากร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ขึ้นมาอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดแปด แต่ถ้ามองว่าพรรครวมไทยสร้างชาติแยกมาจากพรรคพลังประชารัฐที่เคยได้ร้อยละ ยี่สิบสองจุดสาม ในการสำรวจเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว จะพบว่าคะแนนรวมของทั้งสองพรรคในการสำรวจในครั้งนี้เหลือเพียงร้อยละ สิบสองจุดแปด จึงน่าติดตามว่าคะแนนนิยมลดลงและการกระจายออกไปที่พรรคการเมืองใดบ้าง